นี่นะทุกคนโอ้จะมาถือซองโตบ่จักคือจะทางปลายก็ตีหยักหยักนะย่านอยู่โอ้แม่นเลยนี่นะสองโตนะโอ้ผักกะลีนี่นะทุกคนนี่อันนี้ตัวหนึ่งนี่โอ้ยดูเด้อ
ที่เขามากามาไปแต่ไกลเฮิม
โอ้ต้มเฮาก็สุกแล้วนะทุกคนต้มประมาณสามชั่วโมงนะทักทายสบายดีแพ่พี่น้องกับบรรยากาศตอนเช้าๆได้มั้ยนี่สิพยายามอันนั้นงูที่เขาใส่ไว้นะทุกคนกับอันนั้นเบ็ดกบเฮาใส่ยามเมื่อคืนนี้ก็ถือตัวเดียวนะแต่ว่าเหยื่อหันบ่มีนะมีแต่หมดกินไปตอนเช้านี่คือสิบ่ถือหยังดอกเบิ่งทรงเอ้าสิถือหรือจะได้ก็มีแต่ท่าลุ้นเบิ่งนำกันนะว่ามันสิถือจักโตตอนเช้านี่แล้วก็งูเฮาว่ามันสิถือกระปูจักโตนะโอ้บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องสวยงามอีหลีโอ้แดดส่องดีนะฟ้าแล้วแจ้งก็เห็นคักเฮาก็มายามเบ็ดก่อนนะทุกคนจะยามงูทีหลังนะโอ้ถือแล้วทุกคนถือแล้วฮันเด้โอ้ตัวบักใหญ่มันนะถือตัวเดียวนะฮันเด้เดี๋ยวสิลงไปเอากันนะตัวเดียวหรือสองตัวเฮาเบิ่งบ่เห็นนะมันเฮาบ่ได้เอาโคมมานะลงไปนี่ยากเติบนะทุกคนที่ต้องเหยียบไม้ตัวนี้ลงนะเพราะว่ามันเป็นห้องล่างนะลงไปพุ่นอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะทุกคนไปยากเติบเด้เพราะว่ามันแคบนะโอ้เขียนลงบ่ได้เสยนะโอ้ตัวใหญ่อีหลีทุกคนพุ่นนะถึงติ๊กโตดิถึงตัวเดียวป่ะโอ้ลุดลุดลุดเฮ้ยเสียวลุดขนาดอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะยืนยืนขัดๆก่อนดึงเขาทำแล้ว นี่นะทุกคน โอ้ จะมาถือซองโตบ่จัก คือจะทางปลายก็ตีหยักๆนะ ย่านอยู่โอ้แม่นเลยนี่นะ สองโตนะ โอ้ ผักกะลี นี่นะทุกคน นี่ อันนี้ตัวหนึ่งนี่ เมื่อนั้นเราเห็นมีแต่ซ้ำนี่นะประมาณสิบกว่าโตนะมันมันมันอยู่บนนี้เนี่ยทุกคน เอามาเหยื่องนะ อันนี้ไม่แต่ถ้าใส่อยู่หาหลังถืออยู่ซองนะ อืมถือว่าโอเคอยู่ คักคักคัก ฮะ เดี๋ยวจะเอากันนะใส่กระสอบได้เพราะว่าเฮา อย่ามันหลุดนะทุกคน ใส่กระสอบเลย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะเอากัน โอ้โห นี่นะปลาเท่า เอาอีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้ คัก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 ขนาดนี้ นี่นะทุกคนเบ็ดเฮา เฮาผูกใส่ในนี้นะ ใส่อยู่หาหลังถือสอง ตอนนี้เฮาก็จะปาไว้นี่เลยเบ็ดนี่ ปาไว้ถึงนะ มาถนาพอได้ใส่ สัมปดุกพันเลยพี่น้องตัวบุกใหญ่มัน นี่ โอ้ แน่นอนแน่นอน บางหันตอนทำมาเยอะเราเห็นเป็นซิปแต่พี่น้องไม่ได้ซ้ำนี่นะ ถือว่ามาแล้วนะทุกคน มายามเบ็ดกับมาแล้วนะ มีแต่สิไปยามโง่แล้วบัดนี้ กับเบ็ดกบเขาใส่อยู่เทิงหมดแหละ โอเคสิถือเลยจะได้กระทารุ่นเหมือนกันอีกนะเดี๋ยวหักแงงมันกันนะทุกคน อย่ามันปักนะ โอ้สิหักแงงได้บ่นี่ คุณนะ นี่นะทุกคน นี่ สุดยอดเลยนะ โอ้ หางแงหางแง มีแต่ระดับระดับเลย โอ้บ่ได้นะทุกคน ทำเป็นผ่าพันนะ โอ้ อืม กรีดใส่หินนะ ขอให้มันบ่เข้าเฮา สามหลังคือสิแม่นหลูดนะ เพราะว่าเหยื่อบ่มีเลย โอ้จนหินเป็นห้อยเลยสุดยอดสุดยอดเบ็ดนี่ก็เอาไปนำนะมาแต่ยามเบ็ดอยู่หลุม
โอ้ใช่ว่าต่อไปประหลาดที่มันเหนื่อยเลยก็เละนะ
<coughs> โอ้เบิดแต่กระปูเห็ดเนาะ
เอ๊ะมุนมั้ย
โอ้ถึกเนาะถึกฮะ
ถือ
โอ้ได้จักโตเลย
ว่าชี้หาโต้ผลแล้ว
ป้ายัง
ปลาดุกกับปลากลางหน่อยนี่แหละคันนี้กองปลาหันคอยออก
โอ้ โอ้
เช็ด
เบิ่งขอยก็สิ
เรียงนี่นะนี่เดปะตะเรียงกะมุนเนี่ย
<coughs>
มุนกะม่วงกากา
โอ้ ถึกเนาะเบิ่งข้อยก็สิลงยาบของข้อยคือกัน
เออหันแหละช่องเว้นอยู่มันตีนนี่นะ
กระปูหั่นแหละ
เออตีนนะหันโอ้ยถือหัดปลาอันสิ
ถือหัดป้าบ่
โอ้ยเจ้าละว่า
ป้าก็ถืออยู่แต่
อืมปลาดุกอยู่หันหมดน้ำเจ้าหันมันจะขึ้นมาพี่
โอ้ <coughs> โอ้ยมัน
เออโก้เอ็มไปวัวพี่
มัน มันบ่เข้าง่ายๆดอก
เขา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 
บ่
อืมก็เห็นของบุคคลคอยทำของเจ้าห่าง
โอ้
บนกาชกันกะกะจัน
เบิ่งข้อยสิเบิ่งอันนี้ตุ่มมุ้งนี่
เออเอาเบิ้งตอนตอนไหนจะเล่นไหนนี่ไหนตะกอละแกน้
โอ เนาะ
โอ้ยปลาประหลาด
จะได้ตัวนี้สิถูกบ่หรือจะได้
เอาเจ้าเทิมเถอะเนี่ยถึกบ่
โอ้ <laughs> มันขาดแต่เพราะมันบ่ถืองานขาดทั้งลม
ใช่
โอ้พี่พุ่นหูจึงเบืองพุ่น <laughs> ทางเจ้าพุ่นหูมัน
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยนี่เนี่ยกระปูได้เห็ดแบบนี้
แต่ว่าบ่ถือโอ
อืม้
ยกระปูเฮ็ดเวีย
จ้าก็เจ้าขนาดไหน
คันตัวนั้นนั่นเออ
อืม
ถือคันตัวนั้น
อืม
มันออกบ่ได้ดอกคันตัวนั้นเอ้าสิพยายามเบิ่งอันนั้น
เออใช้อากาศก็ที่เขามาเจ๊
โง่เฮา โอ้
เจ๊มาจูแก
ตัวนี้ฉันมาอยู่นอกหมอนี่
ใช่
ว่ากระปูตัวนี้อยู่นอกโอ้ยมันสิกูมาแต่พี่หรอก
เออเจ้าก็กู้จะไหนเลย
ถือบ่เด้ได้กระปูจากสิบโตนี่ก็เอานะ
มุน ได้ได้ได้กระปูนี่นะปกไรเมืองเก่ามุนเนี่ย
โอ้คันคันมันคันมันบ่มีบ่อนกินคันมันบ่ได้อันนั้นกินปลาในหม้องย้อนเข้าในนี้เบิด
เออมาเมืองอันตะอากาก็มุนเนี่ย
อืม
จะปอมาไปชัวอากาโจว่ะกะโจอากากันนี่เนาะ
เอออันนี้มันกินของเจ้ามันบ่เข้าบัดนี้
เอ้น่าเจ้าไม่ได้ใช้บ่ป่านะ
ใส่บ่หลาย
จะว่าเชปลาหาปลาใช้ก่อน
มาป้อนใส่คืนนี้สองโต
โอ้ ถึกบ่
จากแล้วยานมันไปโฮมอยู่พุ่นแล้ว
เออ โหมาลีนั่นตอดอตน
โอ้นี่นี่นี่ กระปูกระปู
ตนถูจ้อง
พอเห็นมาถือแต่เมื่อคืนนี้ของเจ้าหัน
โอ้
โอ้ก็ว่าเพื่อฮอนมื้ออื่นเช้านี่คันเรามายามนี่มุนเบิด
มันก็ต้องไปใช้ยามเนี่ยเนาะ
มุนอีหลี
มุนเนี่ยมีเขาไม่เช็ดกับ
จะมาเงียบ
โอ้ต่อเช็ดจริงนะ
เออ
อันเกียกกาวในจำเช็ด
ใส่ละกระปู โอ้ย ดูเด้อ
ที่เขามากามาไปแต่ไกลเฮิม
โอ้ยถือกระปูสองตัว ปลาสาม
อืม
อืม ยังเบ็ดกบได้ไหม
เบ็ดกบท่านในเบิ้งบ่
ยังเลย
ไม่ใช่จะใช่
พูดอยู่ถึง เห็ดปวกนะฮะนั้น มันนั้นบ้านเต็มประทีป
มันก็
เห็ดปวกหันหัน ไปเก็บเอาแม่
นี่แหละ
ห้ามไปเล็มเอาแล้วแหละ
จะจำจ่าคือ
จะจำจ่า
จ้าไปจ่าที่กับผม
มาทดกิน
โอ้ย ไงเฮมันตะมุนเนี่ยก็ไม่บอกแน่เปลืองเปลืองอ่ะ
โอ้
โอ้ย
เจ้ ไปซ้ำ
ตัว ปานตะโมโอ้ยไอ้เนื้อบ่เนาะ เนี่ย
นี่นี่เมื่อคืนนี่มันถือนี่นี่สองตัวเสร็จแล้ว
เจ็ดนี่
โอ้โห ขาดเลย
โอ้ย ชัด
จะมันขาด
แต่ข้าเนี่ยเรียงกันตะเวียก
<coughs>
ก็เปลวกากันนั้นโชนั่น นี่เนี่ยมอง
แถวนั้นแหละ มันตายให้ตายมันบ่นั่นดอก
บ่ตายนะแล้วปล่อยพรำ
อืมนี่เฮาก็
มาแต่โฮมที่
กับหนึ่งสอง สามกระปูหนึ่งสอง สองแต้ม อ่ะทุกคนบัดนี้ เฮาก็จะพยายามเบ็ดกบต่อเลยได้ เพราะว่างูเฮาใส่ไว้ก็ มันบ่เข้านะเพราะว่ามันมีมองอันนั้นพอเฒ่าแล้วใส่ ข้างๆเฮาล่ะและปลามันถึงมองเราหั่นกระปูมันกินน้ำมองเรานะมันบ่เข้ากินอยู่งูเฮา เพราะว่าปลาอยู่งูเฮาเฮาใส่บ่หลายนะใส่สองตัวนะ ถือว่าเราบ่ได้ใส่มองมันบ่มีบ่อนกินมันเข้าอาหารหลายนะ ถือกระปูสองตัว ถือปลาสามตัว เอาโอเคถ้าไปรุ่นเบ็ดกบนำกันอีกว่าสิถึกจักโต เห็ดปวกนะทุกคน นี่ บ่ได้เก็บเอานะ มันบานไปแล้ว เก็บบ่เบิดยังหลาย พุ่นจะพังพุ่นแห้งหลายนะ หลังนี่ถือกระปูเลยทุกคน โอ้ยแล้วว่าถือกระปู ปลาไว้กันนะท่านถือพ่อโตอยู่ทุกคน ยามมากับบักหลายหลังเติบแล้วนี่ ท่านได้กบพ่อโตอยู่โอ้ยขี้หลายแห้งนะ แห้งนักก็อยู่ทั้งอันนั้น ทั้งบ้านอยู่ พอแต่กระปูหินนี่กระปูหินนี่หลายแท้นี่ วืด หลังใดก็เงียบ นี่มันคัก มาเบิ่งผลงานตอนเช้าของมื้อนี้ทุกคน นี่นะ ปลาดุกสองปลากลางสามกระปูสองโตว เอาถือว่ามันเติบอยู่เด้เช้านี้ก็ได้ นี่นะพี่น้องนี่กิน เท่าใดถือว่าสมควรเติบอยู่เด้คืนเดียว นี่ กระปูเฮา นี่นะ กบ หนึ่งเขาก่อน เขามาไว้วันเสาร์นี่แหละ ไก่ปลาเริ่มคันแล้วนะ เห็นคันอยู่ทางพุ่น เคียงนี่ทำสิซุ้มนะ ไฟบ่มีไม้หวด ถ้าบ่มีตัวนี้ นี่แหละ <laughs> อาการมัน ปัญหามันตามมานะถ้าบ่มีตัวนี้ อันนี้เอาไปผู้บางหันมันเลยใหม่นะ ถ้ามีตัวนี้เนี่ยจ้างก็บ่ใหม่นะ ไฟมันจะออกนอก ไก่ปลาคั้นเลยนะ มันมีรีบเขา ใช้ไปในหัวคือเอา เราจะต้มปลานะทุกคน ต้มปลากิน สามตัวดีกว่า ยันบ่พอกิน น้ำปลาแดก ปลาแดกเกลือเป็นนัวปรุงมาแต่ถึงนะ ไปเลย เดี๋ยวมาคำอ่อน โอ้ต้มเฮาก็สุกแล้วนะทุกคน ต้มประมาณสามชั่วโมงนะนั่งเล่นโทรศัพท์ต้มมึงเฮิงมันจึงเปื่อยนะ ต้มปลาคอนะทุกคน โอ้เปื่อยคักอีหลี อืม เดี๋ยวเบิดเลย เอามามาพี่น้องมา กินข้าวนำกันนะ ต้มปลา ต้มปลาคอเนี่ย ต้มปลาคอกับปลาดุกนะ คักจะได้สมๆนะทุกคน ต้มปลาต้มแบบสมๆได้มันจึงแซ่บ ต้มใช้ใบมะขามอ่อน อืม คักอะไรทุกคน โอ้แซ่บๆเลยบัดนี้กินผู้เดียวนะ อืม เปื่อยเลยนะ เปื่อยจนผุเลย เห็ดปวกที่เขาเก็บมาเมื่อวานนี่ก็ยังนำทะละลางอยู่ ขี้ขลาดนะก็เห็ดปวกนี่มันลายในขี้ขลาดเก็บซ้ำ แค่แน่แต่เห็ดปวกปีตัวดอกใหญ่ๆหันดุอยู่ เห็ดปวกเหงาเว้ย แสดงว่าสิต้มสองตัวนะ ย่านบ่อิ่ม ต้มสามตัว อิ่มแล้วตอนนี้ ข้าวเช้าเป็นข้าวเพลเลยบัดนี้ อ้าวโอเคนะทุกคน เราก็จะกินข้าวก่อนบัดนี้ แล้วคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะ ไม่ได้ขโมยขับใจหลายๆที่ติดตามรับชมอยู่ดีมีแห้งชูกูทุกคนเนาะ